สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันในวิชาภาษาไทยนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเราเรียนรู้ในเรื่องของสระอะนะคะนักเรียน สระอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น คำที่ผสมด้วยสระอะนะคะถ้ามีตัวสะกดนะคะจะเขียนไว้ในรูปของไม้หันอากาศนะคะ ไว้บนพยัญชนะต้นนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเราจะเรียนรู้ในเรื่องของสระอะไม่มีตัวสะกดนะคะนักเรียน เราไป ฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอะไม่มีตัวสะกดกันนะคะ ฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอะนะคะวันนี้เราจะเรียนไม่มีตัวสะกดนะคะนักเรียนเราไปฝึกอ่านคำกันนะคะ จะจออะจะ นะนออะนะ คะ คอควายนะคะคะออกเสียงว่าคะนะคะ คอ อะคะ กระชอนกรออะกระชออนชอนกระชอน ตะกร้าตออะตะกรออากราไม้โทกล้าตะกร้ามะนาวมออะมะนออาวอนาวมะนาว กระทะกรออะกระทออะทะกระทะ มออะมะรออะระมะระ กรออะกระตออายอตายไม้เอกตายกระต่าย ค่ะวันนี้นะคะนักเรียนก็ไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอะที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ นักเรียนไปฝึกฝนด้วยนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้การทบทวนในการเรียนนี้นะคะคุณครูก็จะมีแบบฝึกให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะนักเรียน ฝึกทำแล้วนักเรียนถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะคุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน เราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ